สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านกุ้งตั้มแม่แม่ วันนี้อากาศดีมากๆเลยชวนแม่แม่มาใส่งานกางเกงยีนเข้าใหม่น้องเป็กกี้นะคะ สวยมากแม่รุ่นนี้ต้องเก็บกันแล้วโอ้โหนะคะ ใส่สวยมากๆตัดเย็บได้มาตรฐานงานสวยเข้าหุ่นเรามากๆเลย สีสวยเนื้อยีนสวยแม่เป็กกี้ค่ะ ทรงขากระบอกใหญ่นะแม่นะ โอ้โหนะคะ น้องขึ้นหุ่นอยู่น้องกุ้งเองนะคะ ใส่ให้แม่แม่ได้ชมแม่แม่ใส่สวยกว่ากุ้งนะมาดูงานใกล้ๆกันแม่งานสวยปังไม่ไหวแล้วค่ะ แม่ ต้องเก็บแล้วนะคะแม่แม่จ๋าว้าวกันไปเลยนะคะ รุ่นนี้ใส่ยังไงก็สวยค่ะ เอาแมทได้ทุกสไตล์เลย เราใส่เที่ยวกันก็สวยใส่ออกงานก็สวยใส่ถ่ายรูปก็สวย แม่สีฟอกเฟดแล้วสวยไหมคะแม่โอ้โหทรงขากระบอกแม่ขากระบอกใหญ่รุ่นนี้ น้องเป็กกี้รุ่นนี้สวยมากๆค่ะ เป็นงานป้ายหนัง วาย เอ เอ็ม แยมยีนะแม่นะนี่เลยนี่เลยนะคะแม่ค้าใส่ให้แม่แม่ได้ชมแม่แม่ใส่สวยกว่ากุ้งต้องเก็บแล้วนะคะ เก็บพุงหมาน้อยพังต้นขาเนื้อยีนสวยงานสวยนะแม่น้องไซส์ เอส เลยมาดูงานใกล้ๆกันแม่นี่เลย ว าย เอ เอ็ม แยมยีนแม่น้องเป็กกี้เข้าใหม่นะฟอกเฟดเรียบร้อยค่ะ S M L X L สามสี่สามหกต้องจัดแล้วแม่ขากระบอกใหญ่ใส่แล้วไม่ใหญ่ใส่แล้วพังต้นขาใส่แล้วเก็บพุงหมาน้อยใส่แล้วว้าวกันไปเลยแม่แม่ใส่สวยกว่ากุ้งแน่นอนนะคะ รุ่นนี้ต้องเก็บค่ะ S M L X L สามสี่สามหก วาย เอ เอ็ม แยมยีนดูแลได้รับประกันงานนะแม่ คนไหนใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ค่ะ คนไหนที่สนใจทักกันเข้ามานะคะ คุยเรื่องขนาดคุยเรื่องไซส์นะคะแม่ดูแลจ้าเน้นงานบริการแม่ใส่สวยเข้าใหม่ล่าสุด คนใหม่ล่าสุดต้องเก็บแล้วค่ะ รุ่นนี้สีสวยมากน้องเป็กกี้นะคะ เอวสูงค่ะ สีฟอกเฟดเรียบร้อยค่ะ ว าย เอ เอ็ม แยมยีนค่ะ สวยมากค่ะ รุ่นนี้จ้าแม่เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ